เอาล่ะก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองเล่น map ที่มีชื่อว่า Project ที่มีตัว K สะกดแทนตัว C นะครับแล้วใน description เนี่ยเขาก็มีเขียนบอกเอาไว้นะว่าแบบนี้เนี่ย คุณสามารถฝึก stat ตัวละครตามความต้องการของตัวเองได้เลยนะว่าอยากให้ตัวละครเราเนี่ยแข็งแกร่งในด้านร่างกายหรือว่าในการใช้ออร่าก็ได้นะครับซึ่ง
Wow.
การที่จะทำแบบนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะว่าจะฝึกตัวละครเราเนี่ยให้มันใช้ออร่าเก่งหรือว่ามีร่างกายที่แบบเลือดเยอะหมัดแรงอะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับนั่นก็เป็น description หลักๆของตัวเกม แล้วตอนนี้ทุกคนใน Discord ผมเนี่ยเขาก็ติดเกมนี้กันไปหมดแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรน่าดึงดูดอะไรขนาดนั้นนะผมก็เลยจะลองเข้ามาเล่นดูนะครับซึ่งผมก็เข้ามาเล่นดูแล้วแหละแต่ที่เข้ามาเล่นส่วนมากเนี่ยผมก็เข้ามา AFK เฉยนะครับ AFK ฝึก stat นั่นแหละ อย่างที่ทุกคนเห็นไอเกมนั้นเนี่ยมันจะมีระบบฝึก stat ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ซึ่ง stat ผมเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับอย่างที่เห็นผมเนี่ยฝึกแต่ agility นะครับแล้วก็ มันได้ strength มาเป็นของแถมด้วย แล้วก็ไม่ได้ฝึกเลือดเลยนะครับ stamina มันก็มาเองผมแค่ฝึก agility อะ stamina กับ strength มันมาเองนะครับซึ่ง เป็นอะไรที่ Amazing มากอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมมีออร่าด้วยเป็นไง สุดยอดไหม ผมกำลังใช้เนนในการปกปิดตัวเองนะครับมันเรียกว่าอะไรวะ ในอนิเมะมันเรียกว่าอะไรวะไอ้พลังที่แบบ ปกปิดออร่าตัวเองแล้วก็ทำให้เหมือนตัวเองหายไปทำให้คนอื่นจับสัมผัสเราไม่ได้ครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ก็ช่างมันเถอะ แล้วก็ map นี้เนี่ย มันจะมี trade ด้วยนะครับไอ trade ที่ผมหมายถึงเนี่ยไม่ได้หมายถึง trade ของแบบแลกของนะ ผมหมายถึงแบบ trade ที่เป็น ลักษณะของตัวละครเรานะครับซึ่งของผมเนี่ยผมได้เผ่าคูตะมาเผ่าตาแดงของคุราปิก้านะครับถามว่าผมได้มายังไงอ่ะผมไม่ได้เติม Robux สุ่มนะกด new game ใหม่เรื่อยๆจนมันได้นะครับ
<laughs> Yeah, boy.
เป็นไงล่ะวิธีแห่ง free to play แล้วก็เผื่อมีคนยังไม่รู้นะแบบนี้เนี่ยตอนนี้เขายังอยู่ในช่วง เหมือนเขากำลัง test อยู่นะครับตอนนี้ระบบ map มันยังไม่เสร็จเลยนะแต่ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่นเนี่ยแบบเข้ามาฝึก stat ก่อนคนอื่นนะก็สามารถเข้ามาได้นะเข้ามาหา bug เข้ามาเล่นก่อนทำอะไรก่อนก็ได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะ reset stat เราหรือเปล่าถ้าเกิดเปิดจริงเนี่ย แต่ตอนนี้เกมยังไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะครับ จริงๆผมก็อยากทำคลิปเกมนี้มานานแล้วนะแต่ว่าผมไม่รู้จะทำอะไรนะมันดูไม่ค่อยมีคอนเทนต์เท่าไหร่แล้วเนาะ แต่ว่าก็มีหลายๆคนเนี่ยบอกผมนะว่าพี่ทำคลิปเกมนี้หน่อยได้ไหมครับอยากให้มีคนมาเล่น ผมก็ก็ได้นะครับส่วนคนที่อยากเข้าเนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีเข้าให้ในคลิปเลยจะได้ไม่ต้องไปทำหลายคลิปนะครับง่ายๆวิธีการเข้าเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปในกลุ่มของเกมครับกลุ่มคนสร้างเกมซึ่งจะเป็นตรงนี้ แล้วก็ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น Discord ของเกมนี้ ซึ่งให้เราเนี่ยกดเข้าไป ก็พอกดเข้ามาแล้วเนี่ย ทุกคนลองดูนะว่ามีคนที่ชื่อว่าสติงกี้เนี่ยก็ออนไลน์อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดเขาไม่ on เนี่ยก็ให้รอไปก่อนนะ มันแปลว่าไอคนที่มันสามารถรับท่านผู้ชมเข้าเกมได้เขายังไม่ on นะไอสติงกี้เนี่ยก็จะเป็นคนคอยรับคนเข้าเกม ซึ่ง ถ้าเกิดอยากเข้าเนี่ยก็ให้รอสติงกี้มันอยู่ในเซิร์ฟนะครับ แล้วก็เขียนไปนะครับ my username แล้วก็เขียนชื่อไปนะครับท่านผู้ชมรหัส Roblox อะไร ไม่ต้องเขียน password นะ เขียนแค่ username นะครับ แล้วก็บอกว่า accept me into the group แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเขา on แล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดเขารับเนี่ยท่านผู้ชมก็จะสามารถเข้าเกมได้แล้ว นั่นก็เป็นวิธีเข้าเกมนะ เป็นไง ไอเกมนี้เป็น closed community ที่ดูเข้าง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบ combat เนี่ย map นี้ยังไม่มีอะไรเลยนะ อย่างที่ผมสำรวจมาเนี่ย แต่ map ค่อนข้างใหญ่นะครับ map ใหญ่อยู่ แต่ผมไม่ได้เดินออกไปดูข้างนอกนะ เพราะว่า ถึง map มันจะใหญ่แต่มันก็เหมือนเป็นพื้นที่ว่างเปล่ามากกว่า ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรนะ เป็นแค่ terrain อะ terrain ธรรมดาเลยครับเป็นภูเขาโง่ๆที่เดินออกไปแล้วก็สามารถปีนขึ้นไปเก็บกล่องอะไรประมาณนั้น ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมจะลองโชว์ระบบ combat ของเกมนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่ง ระบบ combat ของเกมนี้เนี่ย มันก็ค่อนข้าง basic เลยมันไม่มีอะไรเลยนะครับ จะบอกได้ว่า มันไม่มีอะไรเลยจริง ๆ นะครับ แต่ก็จะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะ เพราะว่า แมตช์นี้เนี่ยมันยังไม่เปิดให้ทุกคนเล่นเลยนะ ยังไม่ได้เปิดจริงนั่นแหละเอาง่ายๆ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง test นะครับ ผมแค่เอา map นี้เนี่ย ผมก็แค่เข้ามาลองเล่นแล้วก็ลองให้ท่านผู้ชมดูนะ ว่าตอนนี้เนี่ย map นี้มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าระบบ combat ตอนนี้เนี่ย มันเป็นยังไง รอดูนะทุกคน นี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเกมก็ยังไม่มี skill ไม่มีอะไรเลยด้วย สิ่งที่ท่านผู้ชมสามารถทำได้นะก็ มีแค่นี้นะครับ ต่อยมอน ฝึก stat แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมเป็นเผ่าตาแดงนะครับผมกดเปิดตาแดงได้ ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ผมเป็นเผ่าคูตะนะครับ ก็นั่นแหละ จริงๆมันมีอีก มันมีหลายอัน มันค่อนข้างมีหลาย trait นะครับ มันไม่ได้มีแค่ trait คูตะหรอกจริงๆอ่ะก็ไอเกมนี้แม่งเลือกอายุได้ด้วยนะครับ ผมเลือกอายุ60มาสุดยอดด้วย โคตรหล่อเลย เรียกผมว่าท่านผู้เฒ่านะ ท่านอาวุโสเคแค่นั้นแหละ ก็ใครอยากให้ผมสอนเล่นแบบนี้เนี่ย หรือว่าอธิบายพวก trait อะไรพวกนี้เพิ่มเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะครับ คลิปนี้ที่ผมยังไม่ได้อธิบายอะไรเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงยังไม่เล่นแบบนี้กันหรอกใช่ไหมล่ะผมก็เลยแค่มาแนะนำระบบเบื้องต้น แล้วก็มาบอกทุกคนว่าไอ้เกมนี้เนี่ยมันมีอยู่ใน Roblox ด้วยนะ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าไอ้ map นี้เนี่ย มันกำลังเปิด test อยู่นะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรหรอก แต่ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาฝึกเนี่ยก็สามารถเข้ามาฝึกได้นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่า มันยังไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่นะมันเลยไม่มีกำลังใจในการฝึกสักเท่าไหร่ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กันเอาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมมาดูกับผมในการในดีโวเคนนะทุกคนเจอกันใหม่วันหลังครับ สวัสดีครับ